สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง anpan Say-Game วันนี้นะครับผมก็พาทุกคนมาเล่น Dinosaur Tycoon นะครับก็นี่ครับอยู่ในสวนสัตว์ไดโนเสาร์ของพี่อ๊อฟนะครับผมนี่ผมมาสร้างแล้วนะพักหนึ่งนะครับผมต้องบอกก่อนว่าเกมนี้ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจเล่นนะครับแต่ว่าน้องอิกนิวคะยั้นคะยอให้เล่นนะครับผมมาเรามาดูกันเลยดีกว่า อันนี้คือเล่นไปพักหนึ่งแล้วนะครับก็พี่มี raptor 2ตัวครับพาไปเดินชมนิดนึงฮะตอนนี้ก็คือสร้างไปพักหนึ่งแล้วนะต้องเก็บคีมนะครับ ต้องเอาเงินนะครับเห็นไหมซ้ายมือจะมีเงินนะครับผมก็ต้องเก็บอึไดโนเสาร์ให้อาหารไดโนเสาร์นะครับผมก็คือเหมือนดูแลสวนสัตว์ทั้งหมดครับเหมือนดูแลสวนสัตว์เลยแต่ว่าสวนสัตว์นี้มีแต่ไดโนเสาร์นะครับผมแล้วเราก็สามารถไปเยี่ยม สวนสัตว์ของเพื่อนๆได้นะครับผม อ่ะเริ่มต้นมาขออนุญาตจัดการฟาร์มก่อนแล้วกัน จะเรียกจัดการฟาร์มไหมอ่ะก็คือการเนี่ยครับ ให้อาหารไดโนเสาร์นะครับ เอาตายแล้วไดโนเสาร์ตัวนี้กินพืชนะฮะโอเค กินพืชเราก็เนี่ยไทรเซราทอปนะนี่ คือก็ต้องเอาอาหารให้ครับต้องจำด้วยนะเนี่ยไทรเซราทอป2ได้กินแล้วนะครับเดี๋ยวตัว1ต้องได้กินนะไม่งั้นเดี๋ยวมันหิวนะครับ เนี่ยตัว1โยนให้มันกินเลยนะเรียบร้อยครับเก็บครับไปต่อครับไปบาคิโอซอรัสต่อเลยนะฮะ นี่ฮะ มาเก็บอึครับผมแล้วก็ให้อาหารนะ เดี๋ยวผมวันนี้ผมว่าจะไปเยี่ยม ฟาร์มไดโนเสาร์ของเพื่อนๆด้วยนะ ไม่ใช่เพื่อนผมหรอกกับเพื่อนในเกมเนี่ยครับ <laughs> สเตโกซอรัสเอามาดูสเตโกซอรัสครับนี่หลังน้ำหนามนะนี่สเตโกซอรัสผมก็เอามาตัวหนึ่งนะครับ จริงๆอ่ะอีกนิวเขาอยากได้ ไทเรโนซอรัสนะ อันนี้อะไรนะครับผม อ๋อ มีน้องมาถามนะจะเล่นไหมครับ บอกว่ายังนะครับพี่อัดอยู่นะ อันนี้ พี่อัดคลิปอยู่นะครับ โอเคอ่ะบอกน้องเรียบร้อยแล้วเราก็ไปครับน้องไว้มาถามนะ น้องไว้มาถามว่าทำอะไรอยู่นะครับอ่ะเรามีมิตรในกระเป๋าพอดีนะครับก็เอาให้ไดโนเสาร์กินนะครับ โอเคประมาณนี้ไหมมาเราจะไปดูกันเราจะไปดูแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะ ไปดูฟาร์มคนอื่นกันหน่อยนะครับ คือผมก็อัปเดตฟาร์มมาระดับหนึ่งแล้วนะเงินก็ค่อนข้างเยอะนะไปดูซิว่าของคนอื่นเป็นยังไงนะเฮ้ยซิวโอ้โหไปแบบระบบไม่ต้องขับรถครับไหลครับฟิว นี่ฮะ อันนี้เป็นของใครบ้างนะครับลองไปดูฟาร์มคนอื่นกันดูนะครับ ดูฮะ รถไม่จำเป็นครับนี่ฮะระบบล้อลอยครับเฟี้ยว มาแล้วครับ นี่ฟาร์มใครเอ่ยดึมดึมดึมเข้ามาดูนะครับ นี่ก็มี T-rex นะเราสามารถให้อาหารของช่วยได้ไหมเนี่ย ให้อาหารช่วยได้นะครับได้ไหม ไม่ได้ครับได้ปะไม่ได้เราช่วยให้อาหารไม่ได้ครับผม นี่ครับ โอ้หิวทุกตัวเลยนะ ที่นี่เขาไม่ได้ให้อาหารนะครับคือถ้าไดโนเสาร์หิวมากนี่ครับมันจะไม่มีคนมานะ เห็นไหมกลับไปที่ฟาร์มเราก่อนดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรให้ขุดด้วยตรงนี้ กดตัว E นะครับขุดได้อะไรอ่ะ ซึม อ้าวมีรูปกะโหลกไดโนเสาร์นะ คือมันต้องขุดเหรอโอ้นี่ไงที่ขุดเต็มเลยครับ จึ๊บจึ๊บเฮ้ยขอไปหน่อยจะไปขุด นิดนึงนะเนี่ยนี่นะตรงนี้ขุดได้ครับเต็มเลยอ่ะไม่รู้ขุดมันเนี่ยมันมีรูปกระโหลกไดโนเสาร์ผมก็ไม่รู้ว่าได้อะไรนะ ลองก่อนแล้วกันนะ ลองขุดดูครับ ไหนดูซิถ้ามันครบ25ได้อะไรนี่ฮะส่อง อ๋อมีฟอสซิลครับนี่ฮะตุ๊บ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 เราก็จะได้ฟอสซิลเหรอ dragon จริงเหรอกะโหลกมังกรเนี่ยนะ เอาไปทำอะไรได้อ่ะ ไม่รู้เลยนะครับแต่ขอกลับไปที่ฟาร์มก่อนสงสัยไดโนเสาร์ผมน่าจะหิวข้าวนะน่าจะอึกันหมดแล้วด้วยนะไปกลับไปดูแลฟาร์มก่อนนะครับช่วงนี้ มันขุดได้เนี่ยก็ดูฟาร์มเพื่อนๆได้นะครับใครอยากมาดูฟาร์มใครก็เข้ามาดูได้นะนี่ฟอสซิลนี่ไง มีโซนฟอสซิลนะไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะครับ อ่ะกลับมาฟาร์มเราก่อนนะระหว่างนี้นะครับ ไดโนเสาร์น่าจะหิวแล้วครับนี่ฮะหิวแล้วครับหิวจริงๆด้วยนะทั้งอึทั้งหิวเลยนะ เอาให้ raptor เราก่อนนะครับ แล้วต้องเก็บอึด้วยนะ โอเคนี่ฮะ ไปเก็บอึ raptor raptor 1 raptor 2นะ เจ้านี้ช่างอึไม่เป็นที่เป็นทางเลยจริงๆนะครับผม เอาอาหารครับเอากินกิน กินกิน อึทุกตัวหิวทุกตัวครับขนาดแวบไปแป๊บเดียวเองนะเนี่ย นี่ฮะแวบไปแป๊บเดียวเองนะเนี่ยอีกนิวเขาอยากได้ไทเรโนซอรัสมากเลยทุกคน ผมนี่มึนมากเลยอะไม่รู้ว่าทำยังไงถึงจะได้นะ คือแบบ เดี๋ยวต้องเดินออกไปดูด้วยว่าแบบว่าสร้างครบแล้วหรือยังนะครับ เนี่ยมีอีกตัวหนึ่งยังไม่ได้กินใช่ไหมนี่ไงขึ้นรูปผักนะเอาให้เขากินโอเค ต่อไปก็ ไดโนเสาร์เยอะเหลือเกินในนี้นะครับ นี่ฮะนี่ขนาดเพิ่งให้กินเมื่อกี้นะเนี่ยหิวกันเร็วจังเลยนี่ปลาเข้าไปใส่เลยนะ นี่ฮะ ไปสเตโกครับต่อไปสเตโกนะ เงินเยอะเกินไปแล้วครับตอนนี้ เงิน 80,000 แล้วไม่รู้จะใช้ทำอะไรนะเก็บอึต่อครับไปครับโอ้มีคนทิ้งขยะอันนี้คือคนทิ้งขยะนะถ้าเราเก็บก็จะได้10 เหรียญครับ ตัวนี้กินเนื้อนะ เนี่ยครับมันจะมีอาหารให้อยู่ข้างหน้าครับเราต้องกดแล้วก็เอาให้นะ นี่ครับเรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมจะสำรวจรอบไอ้นี่หน่อยครับรอบสวนไดโนเสาร์ผมนิดนึงว่าแบบยังพอมีตรงไหนอัปเดตอัปเกรดอะไรได้ไหมนะ โอ้โหตรงนี้มีคนเอามาทิ้งขยะดูดิทุกคน โอ้โห ทิ้งสักไกลเลยนะ แถวนี้อัปเกรดได้ไหมอ่ะ โอ้โหดูทีทิ้งขยะมีคนทิ้งตรงนู้นด้วยไหมเนี่ย ทิ้งไกลจังเลยนะครับไม่ค่อยได้เดินมาสำรวจฝั่งนี้นะเนี่ยปกติจะอยู่แต่ฝั่งนู้นนะครับพอมาฝั่งนี้แล้วแบบ เอ๊ะนั้นกองอะไรอ่ะ ก้อนหินเฉยๆปะ เก็บอะไรได้ไหมอ่ะ อ๋อน่าจะมีตรงนี้นี่ไงที่สร้างได้นะเวลาเราจะสร้างอะไรมันจะเป็นจุดเขียวๆครับกระโดดข้ามไปเลยดีกว่าไม่ต้องเสียเวลานะ ซึบ โอเคนี่ครับสร้างมาแล้วนะครับ เรียบร้อยครับอันนี้สร้างอะไรร้านป๊อปคอร์นนะ สร้างต้นปาล์ม นี่ไง นี่สร้างแพลตฟอร์มนะครับ wooden สร้างก็สร้างอะไรได้อีกไหมคือเหยียบไปเลยครับผมถ้ามันมีเงินนะเงินอยู่ซ้ายมือนะครับถ้ามีเงินก็เหยียบไปเลยครับเวลาจะสร้างนะซึบ อ๋อนี่แบบสวนศาลานะเก็บขยะก่อนนะครับ เอ้ยจะไปเก็บขยะติดหางไดโนเสาร์ไอ้ แล้วเราก็ต้องกลับไปให้อาหารไดโนเสาร์อีกเหมือนเดิมนะทุกคนนี่มันอึอีกแล้วเนี่ยดูดิไทรเซราทอปอึ เก็บอึได้เงินนะทุกคนบอกก่อนนะเนี่ยได้25เหรียญนะครับ เนี่ยบางทีไดโนเสาร์อาจจะยังไม่หิวทันทีนะแต่ว่าคือก็ ให้เขาไปครับ จะได้ไม่ต้องวนมานะไหนๆก็เดินมาเก็บอึเขาแล้วนะ เราสามารถตั้งชื่อไดโนเสาร์เราได้ด้วยนะทุกคน แต่เมื่อวานน่ะผมไม่ได้เล่นตอนสร้างให้ดูเพราะว่าเมื่อวานจริงๆเกมนี้พูดก่อนนะว่าไม่ได้ตั้งใจเล่นนะครับตอนแรก คือมาเล่นเพราะอิงนิวเลยนะแบบอิงนิวเขาอยากให้แบบ ให้แบบอยากจะดูไดโนเสาร์ครับก็เลยได้เล่นเกมนี้นะเผอิญก็ตกกระไดพลอยโจรสร้างไปแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เหมือนตกกระไดพลอยโจรสร้างไปแล้วนะครับก็เลยต้องแบบเลยตามเลยนะ อันนี้อะไรนะครับผม อ๋อมีน้องบอกรอเล่น obby อยู่นะครับผมก็ตอนนี้ผมอัดคลิปให้ดูอยู่นะอัดเผื่อเอาไว้นะครับผมช่วงที่ไม่อยู่จะได้แบบไม่เหงากันนะจะได้มีคลิปดูนะฮะก็เลยตัดสินใจมาอัดคลิปนะครับเล่นล่วงหน้าให้ชมกันก่อน อันนี้อะไรไม่รู้นะเราก็ยังคงเก็บอึไดโนเสาร์ของเราต่อไปนะครับ โอเค อ่ะเหลืออีก2กรงไหมฝั่งนู้นหิวแล้วนะ raptor นะครับ จริงๆเราสามารถแบบซื้อไดโนเสาร์มาใส่เพิ่มนะแต่คือผมมันแบบรู้สึกว่าแบบแค่นี้ก็เลี้ยงไม่ไหวแล้วนะครับก็เลยแบบตัดสินใจไม่เพิ่มนะฮะ เนี่ยแค่นี้ก็แบบเลี้ยงไม่หวาดไม่ไหวแล้วครับ เนี่ยเลี้ยงไม่หวาดไม่ไหวเลยครับ นี่น้องก็ยังถามอยู่นะว่าจะไลฟ์กี่โมงนะครับผม คือผมบอกก่อนนะเวลาเล่นเกมผมจะแบบไม่ค่อยชอบพิมพ์นะครับ <laughs> คือผมไม่ชอบอยู่กับที่แล้วพิมพ์นะคือผมชอบแบบเล่นเวลาเล่นก็อยากจะแบบ take action ขนาดเล่นนะครับผมก็เลยอาจจะดูแบบเหมือนยิงๆนะจริงๆไม่ใช่นะครับ เนี่ยมันจะลำบากนิดนึงครับถ้าแบบจะต้องแบบกระโดดไปด้วยจะต้องแบบไอ้นี่ไปด้วยนะฮะ นี่ฮะอันนี้เราก็พยายามดูสำรวจต่อนะครับอันนี้คือให้อาหารหมดแล้วนะ พอให้โอ้ยมีขยะนี่ไง มีคนบอกว่า ไหนดูซิอันนี้กระดูกนะครับโซนนี้ไม่ได้วิ่งมาคือมันอัปเกรดมากกว่านี้ไม่ได้แล้วใช่ไหมอ่ะ จะได้รู้ว่าอ๋อมันได้ประมาณนี้นะนึกว่าแบบจะอัปเกรดพื้นที่ตรงนี้ได้ไหม ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผมขอวิ่งไปดูไอ้กอง นี้หน่อยผมคาใจมากเลย เนี่ยตอนนี้แบบสำรวจนะว่าแบบมันสามารถสร้างอะไรเพิ่มได้นะครับ เนี่ยก้อนหินเฉยๆปะ ทำอะไรกับมันได้ไหมอะ เนี่ยอ๋อก้อนหินเฉยๆทุกคนจริงๆมันยังเหลือพื้นที่นะทำไมแบบทีลงทีเล็กไม่มานะครับเสียดายนะ ผมสร้างบาคิโอซอรัสอีกสักตัวดีไหมเนี่ย คือมันคงแบบว่าให้เงินเรามาเพื่อที่จะให้เราไปแบบเหมือนยังไงเดีย นี่ฮะอ๋อนี่สร้างสะพานนี่ไงนี่ไง เอาสร้างสะพานแต่ว่าตกสะพานครับ ยืนบนสะพานไม่ได้เฮ้ย คืออะไร นี่ไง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 เริ่มแล้วครับเริ่มมาฝั่งนี้ได้แล้วนะเดี๋ยวน่าจะแบบฝั่งนี้น่าจะสร้างเพิ่มได้นะครับนี่ไง เนี่ยเริ่มละเริ่มละเริ่มละโอเค รู้แล้วมันจะสร้างต้องสร้างฝั่งนี้ต่อนี่ไงผมก็ว่าพื้นหญ้าอย่างเยอะเลยนะครับ นี่ฮะซื้อครับซื้อให้หมดครับตรงนี้เริ่มแล้วครับผมมา นี่ฮะเริ่มแล้ว ไดโนเสาร์ตัวใหม่มาแล้ว เริ่มแล้วครับผม สร้างหญ้าครับสุบ อันนี้สร้างดอกต้นไม้นะ เอาละครับอันนี้ไม่รู้ตัวอะไรนะเนี่ย เฮ้ยถ้าใหญ่ๆนี้วันนี้อาจจะมีไทเรโนซอรัสให้อิงนิวดูก็ได้นะไม่แน่นะครับ เพราะว่าลูกผมอยากดูมากนะเดี๋ยวแบบพออิงนิวกลับมาอาจจะแบบสร้าง ไทเรโนซอรัสมาเซอร์ไพรส์อิงนิวนิดนึงนะครับตอนนี้เงินไม่พอนะต้องกลับไปแบบว่า ไปกู้ ไปหาเงินก่อนนะครับไปกลับไปให้อาหารหาเงินกันก่อนนะ หาเงินฟาร์มฝั่งนี้ครับ ก็ฟาร์มเงินกันก่อนนะชึบโอเค หิวกันแล้วนะไดโนเสาร์ผม นี่ครับ วิธีฟาร์มเงินก็ง่ายมากครับนี่ฮะ ทำได้หมดนะไม่ว่าจะให้อาหารไดโนเสาร์ นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้อาหารไดโนเสาร์เก็บอึไดโนเสาร์นะครับหรือเก็บขยะไปทิ้งเนี่ยเป็นเงินหมดนะนี่ฮะ ผมบอกก่อนเป็นเงินหมดนะโอเค ระหว่างที่เรารอสร้างไดโนเสาร์ตัวใหม่นะครับ ชึบโอเคครับ วิ่งไปเอา กิ่งไม้ไปให้บาคิโอซอรัส ตอนนี้ยังไม่ต้องสร้างเพิ่มเลยเพราะว่ารู้แล้วว่าแบบมันสามารถตอนนี้ผมขยายดินแดนไปด้านหลังได้แล้วนะครับ สเตโกซอรัสก็น่าจะหิวแล้วไหมอึยังไงเนี่ยเอ้ยอึอยู่นู่นโอ้โหอยู่ไกลเลย อึซะไกลเลย เรียบร้อยครับ ไดโนเสาร์หิวครับหิวผมไม่รู้ว่ามันมีแบบว่าถ้าไม่ให้อาหารนานๆมันจะตายไหมนะแต่อาจจะไม่ตายก็ได้อาจจะแค่แบบขึ้นหิวนะ ไม่แน่ใจนะครับก็เห็นแบบ มีฝั่งตรงข้ามนะ ผมเห็นฝั่งตรงข้ามที่ไปเยือนเมื่อกี้ก็ไม่มีคนเข้านะครับแบบถ้าไดโนเสาร์หิวมากๆแบบคนอาจจะมาเดินในสวนเราน้อยมากกว่าผมว่านะ แบบมีอึมีอะไรเขาคงไม่อยากดูอะเนาะมีทั้งอึทั้งอะไรเนี่ย นะครับเอาอาหารให้ก่อนนะเอาเจ้าสองไปก่อนแล้วกัน นี่ผมเรียกเจ้าหนึ่งเจ้าสองนะครับ จะได้ไม่งงนะ เจ้าหนึ่ง เอ้ยอย่าบังดิโอเคเจ้าหนึ่งได้กินละ นี่คือเหล่าคนที่มาเยี่ยมชมนะครับ ฮึบโอเคเก็บ ทำอย่างนี้ซ้ำๆครับเกมนี้ไม่มีอะไรครับมันเหมือนเป็นการให้เราแบบว่า สร้างแล้วก็บริหารนะครับความสนุกของมันก็คือการได้ลุ้นนี่แหละครับว่าจะมีไดโนเสาร์อะไรกับการขยายดินแดนนะ โอเค ประมาณนี้โอ้ยอึอีกแล้วเหรอเพิ่งวนกลับมาเองผมอึเร็วมากอะ ดูดิ รู้สึกเพิ่งมาให้อาหารมันเองอะแป๊บๆมันอึแล้วอะไทรเซราทอปผมอะ ไปดูฝั่งนู้นหน่อยไปหลังจากได้เงินมาประมาณ 40,000 ดูซิจะสร้างอะไรได้บ้างนะจะเรียกไดโนเสาร์ตัวใหม่มาได้หรือเปล่า ตัวต่อไปนี้ตัวอะไรผมไม่แน่ใจนะกำลังสร้างกรงอยู่นะครับผม นี่ฮะเริ่มแล้วอันนี้สร้างน้ำ นี่ฮะเริ่มสร้างหินนะครับ สร้างไดโนเสาร์ได้ยัง เดี๋ยวดูก่อนนะมันจะมีให้สร้างอันนี้ตัวอะไรอะสไปโนซอรัสหรอ โอ้อย่างเฟี้ยว มาแล้วครับสไปโนซอรัสโอ้อิงนิวชอบเหมือนกันตัวนี้มาดูโอ้สไปโนซอรัสมาแล้วเตรียมอาหารไว้เลยดีกว่านี่ฮะมาถึงก็ต้อนรับน้องสไปโนซอรัสของเรานี่ฮะสไปโนซอรัสทุกคน อ๋อผมได้สไปโนซอรัสแล้วอย่างเฟี้ยวอ่ะแล้วมันไม่กินผมด้วยนะอย่างเชื่องเลยดูดิ เรียบร้อยครับได้สไปโนซอรัสแล้วเราก็ไปฟาร์มเงินก่อนนะเราให้อาหารน้องสไปโนซอรัสนะครับ เฮ้ยไม่แน่ความฝันที่อิงนิวจะได้เห็น T-Rex น่าจะเป็นจริงแล้วครับ นะฮะมาเก็บอึไทรเซราทอปแล้วก็ให้อาหารครับวนไปเหมือนเดิมครับทำอย่างนี้ซ้ำๆครับเกมนี้ไม่มีอะไรมากฮะ มีแต่ซ้ำๆซ้ำๆไปเรื่อยๆนะแต่ข้อดีคือเกมนี้เขา save ให้เรานะหมายถึงว่าเราเล่นเนี่ยตอนแรกผมก็นึกว่าจะได้เล่นใหม่นะครับคือเข้ามาแล้วมัน save ให้นะอ่ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้ให้ตัวไหนไปเนี่ยให้ตัวหนึ่งไปปะ <laughs> บางทีสีมันเหมือนกันนะครับ mark มันเหมือนกันก็จะจำยากนิดนึงนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีวิ่งหลงทางด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเนี่ยไล่ให้อาหารเก็บอึเสร็จปั๊บเราก็วนกลับไปก็น่าจะได้เงินพอดีครับพอที่จะแบบว่าจะไปเริ่มสร้างโซนใหม่ๆขึ้นมาได้นะ โอเค ก็เก็บพวกกินพืชก่อนครับตอนนี้ นี่ฮะสเตโกซอรัสนะครับรอบนี้อึใกล้หน่อยปาให้เลยนะครับอาหารไม่ต้องซีเรียสนะครับ เฮ้ยมันกินยังเนี่ยมันยังไม่กินใช่ ปลาไม่ไปครับเมื่อกี้ อาหารยังถืออยู่เลยนะเอาถือผักติดมือไปเลยแล้วกันครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ไอตัวนี้ชื่ออะไรไม่รู้นะ จำชื่อไม่ได้ ชื่ออ่านยากๆนิดนึงนะฮะ อ่ะไม่เป็นไรเอาอาหารไปครับเก็บอึเรียบร้อยครับ เนื้อเราสามารถแบบเก็บเอาไปให้ตัวกินเนื้อได้นะเนี่ยในช่องข้างล่างนะครับไม่จำเป็นต้องมันไม่จำเป็นต้องไปเก็บอยู่แค่หน้าช่องนะอันนี้ไอ้เจ้าสองเจ้าสองไปก่อน นะครับเจ้าหนึ่ง เจ้าหนึ่งเจ้านี้เรียกเจ้าหนึ่งเจ้าสองนะอันนี้ให้เจ้าหนึ่ง โอเค เรียบร้อยครับ ฮึบโอเค ไอ้ตัวนี้อยู่ตัวเดียวนะครับผมเป็นไดโนเสาร์เกย์นะ <laughs> ไม่ใช่นะครับ โอเคเก็บครบแล้วนะให้ครบแล้วนะครับ เอ้ยไทท็อปมันอึอีกแล้วอ่ะ มันอึอีกแล้วอ่ะดูดิอึเก่งเก่ง ไปเราไปให้อาหารสไปโนซอรัสแล้วเนี่ย นี่มีเรือนะทุกคนนี่ข้างล่างสร้างตอนไหนก็ไม่รู้นะดูดิมีเรือล่องด้วยอย่างเฟี้ยวอ่ะ ดูดิมีเรือล่อง เฮ้ยแล้วกล่องอาหารเราตรงไหนอ๋อตรงนี้ โอเคครับอึแล้วครับสไปโนผม อย่ากินพี่นะน้องอ่ะเอาเนื้อไป อึสไปโนซอรัสครับเบาๆแบบ singular ไป นี่ฮะอันนี้ก็ ให้สร้างปาล์มสร้างล็อกอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยฮะมันก็จะแบบมีแบบตกแต่งนะเนี่ย โอ้โหยังมีคนเอาขยะมาทิ้งตรงนี้โอ้มีม้าหมุนด้วย ม้าหมุนรูปไดโนเสาร์นะครับอันนี้อะไรเนี่ย gift shop 40,000นะเงินไม่ถึงนะครับสร้างไม่ได้นะ เนี่ยฮะเกมนี้ไม่มีอะไรมากกว่าการวิ่งเก็บเงินแล้วก็สร้างไปเรื่อยๆครับผม นี่ฮะสไปโนซอรัสนะครับ โอ้โห ตรงนู้นต้องสร้างอะไรนะตอนนี้มีเงินอยู่ 20,000 ไม่รู้สร้างอะไรได้บ้างนะครับด่วน โหตรงนี้ต้องใช้เงินโขเลยครับ ต้องฟาร์มเงินหนักๆก่อนครับถึงมาตรงนี้ได้นะ โอ้ต้องฟาร์มเงินหนักๆโอ้ไทรเซราทอปผมอึเก่งมากอึอีกแล้ว เพิ่งให้กินไปเมื่อกี้เองฮะอึอีกแล้วนะ โอ้อึอย่างเก่งอะ อ่ะสำหรับ EP นี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไม่แน่ผมอาจจะมาเล่นออฟไลน์แล้วอัปเดตให้ดูอีกทีนึงว่าผมจะมีไดโนเสาร์ตัวไหนเพิ่มนะครับก็เป็น ย้ำอีกครั้งว่านี่เป็น tycoon นะครับไดโนเสาร์นะก็คือเป็นแบบว่าการสร้างสวนไดโนเสาร์นะครับผมในจินตนาการนะครับก็เล่นไม่ยากครับใครที่แบบว่าเบื่อเบื่อแบงค์ก็สามารถมาเล่นได้นะก็เนี่ยฮะหาเงินไปเรื่อยๆแล้วก็พัฒนาสวนไดโนเสาร์ของเราให้มันยิ่งใหญ่อลังการนะครับผมนี่ฮะไดโนเสาร์ของผมเริ่มจากไม่มีอะไรเลยนะดูทุกคนสร้างจนมีขนาดนี้นะครับเพราะว่าอิกนิวความฝันสูงสุดคือไทเรโนซอรัสครับอิกนิวเขาอยากเห็นนะเดี๋ยวผมจะต้องทำให้ได้นะครับผมอ่ะสำหรับ EP นี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมยังไงขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาติดตามนะก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับในการที่จะทำคลิปวิดีโอในการเล่นเกมนะครับต่อไปนะขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องประมาณนี้แล้วกันขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย